โอ้เมื่อกี้นี่ตัด มือไปโดนนะนี่ครับตาชั่ง ตอนนี้น้ำหนักอยู่ที่ อ่า สิบตันครับ สิบตัน สิบกิโล นะครับ ก็น้ำหนักสุทธิคันนี้ก็วิ่งได้สิบสองตันนะครับถ้าพื้นที่ในเมือง วันนี้เราก็อยู่ในเมือง โอ้แมคโครนี่รอตักออกอย่างเดียวเลยเนี่ย นี่นี่นี่ลูกพี่เราเตรียมจ่อแล้วนี่ นี่ครับ อ่าจะเป็นเจ้าแคทครับผมสามหนึ่งสองสี่ครับ โอ้ย เกินก็คือตักครับเกินนี่ตักอย่างเดียวลูกพี่ นี่แคทสามหนึ่งสองครับ วันนี้เรามาที่โรงโม่ฮะตรงนู้นนี่จะเป็น อ่า เจ้าโคครับเจ้าโคทำงานอยู่ตรงนู้นนู่นนู่น เห็นแต่เงาแวบแวบแวบนะครับ อ่ะ หลังจากที่ผมไม่ได้ขึ้นอินดี้มา ถือว่านานมากนานหลายเดือนนะครับนานหลายเดือน ในที่สุดก็ได้มาขึ้นนะครับได้มาขึ้น ขึ้นเจ้าอินดี้ ทีนี้คง ไม่กล้าให้ใครขับแล้วครับ ถ้า ไม่ได้ขึ้นเองก็ต้องจอดแล้วครับไม่กล้าให้ใครขับแล้วเพราะว่าตอนนี้สภาพรถผมนี่ โอ้โห แย่นะครับ สภาพดูไม่จืดเลย ก็คือ หลังจากเสร็จงาน โครงการที่จะเข้าไปวิ่งที่บ่อวินนะครับ ผมก็จะเอารถไปผ่าเครื่องแล้ว เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีเวลาจริงๆนะ แต่ว่าเครื่องเขาก็ยังโอเคอยู่ทำงาน โอเคทำงานปกติอยู่ครับ แค่กินน้ำมันเครื่องเพิ่มขึ้นเมื่อก่อนเคยเติม สองสามวันลิตรหนึ่ง นะครับสองสามวันลิตรหนึ่งตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นสองลิตรสองลิตรกว่าแล้วครับ นี่อย่างเมื่อเช้านี่บัสปุ๊บมันไม่ติดก้านผมเติมไป เติมไปประมาณสองลิตรครึ่งนะครับ เอ้าเฮ้ยลูกพี่ ลูกพี่จ้วงแล้วลูกพี่จ้วงออกแล้วครับ นี่ไง ว่าแล้วเห็นไหมอะ พี่จ้วงออกแล้วลูกพี่ แต่งให้ด้วยเด้อ นี่ไงโดนจ้วงแล้วครับ น้ำหนักเกินนะ อ่าเกินน้ำหนักหมายหมายถึง อ่าที่เราซื้อนะครับที่เราซื้อ เขาก็จะตักออกนะครับ นี่ครับเขาก็จะจอดรออยู่ตรงนี้เลย ถ้าไม่มีอะไรทำเขาก็จะจอดนอนอยู่ตรงนี้จอดรอรถเข้ามาเอาหินรถทราย ก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรทรายขี้เป็ดหินขี้เป็ดนะครับ สบายรถอย่างนี้นี่ถ้าขายต่อนี่ คนซื้อไปนี่คุ้มเลยครับเพราะว่ารถไม่ค่อยได้เดิน นะครับส่วนมากก็จะจอด จอดอย่างเงี้ยขยับไปขยับมาขยับไปขยับมาอยู่อย่างเงี้ยฮะ เนี่ยคอยล้วงหินออกถ้าปริมาณหินมันเกิน เขาก็จะล้วงออกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปแล้วครับ ก็มีรถมีรถเข้ามาเอาหิน เขามาเอาหินหรือว่าเขาจะเอาเอาหินมาใส่โลโมบ่
แม่นรถของโรงโม่
โอ้รถของโลโม
เอาหินมาบด
โอ้เขาจะออกมาแตะมองระเบิดปุ่นนะ
แม่น
โอ้
ขี่ลงไป
ทางไหน
มองมองระเบิดเขา
โอ้เนี่ย
อยู่ข้างใน
โอ้มีหนาเขาประกล้ามาเก็บเห็ดวะ
ไหวไว้เลย แต่ละมือจะมันระเบิดแน่ๆตู้มตู้มมัน
บ่ได้ยินฮอดพุ่นบ่
บอกว่า มันมีเครื่องเจาะหินลงไปแล้วมันยันขึ้น
โอ้แบบ ไอ้นี่เอาเลยดิ
แม่น
กระแทกเอาเลย
เจาะเจาะลงไปลึกๆหลายๆเมตรนะแล้วย่อน
เออ ระเบิดให้มันฟูขึ้นมาบ่นี่
บอลเออ
อู้
บ่ได้มาแล่นโดนละ
อ่ะไปครับ เจอกันที่เทครับผม อ๋อพอดีมีจานออสโทรมาครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายจานออสก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรกลับก็ได้ว่าจานออสเดี๋ยวค่อยโทรกลับเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมขับกันนี่แหละบ้างของของกลาง
เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ จานออสโทรมาครับ เดี๋ยวไปถึงที่เทครับเดี๋ยวก็จะโทรกลับหาจานออสครับผม ตอนนี้เราก็วิ่งเลียบมอเตอร์เวย์มาแล้ว นั่นบอกไอ้พวกเนี้ย
เรียบมอเตอร์เวย์ เลียบมอเตอร์เวย์พัทยา เขาอยู่ข้างหลังเขาไปพัทยามาละ
เออ
ถ้าฟังผลเขาไปหาไปกรุงเทพ
อืม
ผมมองไอ้ไปขึ้นทางด่วนเหรอ
นั่นบ่ เดี๋ยวเราจะไปที่เทกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูที่เทครับ จะได้ดูพื้นที่ด้วยว่าอันตรายไหมความเสี่ยง เฮ้ย นะ นี่ครับ
ไอ้ทางของมันได้ไหมวะ
ฮะ ซื้อไหน
ยังไงก็ได้ทางก็ได้เดี๋ยวผมเอาแมคโครผมมาดันเอา
เออ
สุดเอาทางเขาได้สุดใจเอาสุดนั่นแหละ
นี่ครับ โอเค
อ่าผมเอาแมคโครมาดันเอา
นะเอาถือกล้องให้นะ
โอ้ อีกแล้ว เอ็กเอ็ก โอ้ ตามเลย
ยกกองเดียวได้ป่ะ
กองเดียวเลย เอ้ย คอยคอยยังยามันจมเด้อ
เออ
มันตก
นี่ครับอันนี้ก็เทไปไปอีกเที่ยวนึงครับ เที่ยวนึงก็มาล่องนี่แล้วนี่แน่นเลยแล้วนี่
ฮะ
นี่
เออสุดสุดแต่ลงขนาดนี้วงไม่โค้มาปั๊มเอง
เออ นี่ครับ เดี๋ยวกลับไปอีกเที่ยวนึงครับ ไปด้วยกันกับน้องเหมือนเดิมนะครับผม อ่าเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมกับช็อตเด็ดๆไม่รู้จะมีหรือเปล่านะฮะโอ้นี่บ้านสองหลัง เป็นโครงการครับอย่างสวยเลยนะครับ เดี๋ยวค่อยมา ติดตามต่อคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ